ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ คุณผู้ชมที่มากุยบุรีเนี่ยบอกว่าเอ๊ะมีร้านแนะนำไหมหาของกินยากวันนี้ผมแนะนำร้านนี้ฝากท้องร้านนี้เลยต่อแซบอิหลีเขามีอาหารน่ากินเยอะแยะนี่ปลากระพงทอดน้ำปลายำแซบปูม้านี่ยำใบตำลึงทอดกรอบต้มแซบซี่โครงอ่อนนะฮะแล้วก็ต้มแซบปลาช่อนย่างแล้วนี่เห็ดโคนน้ำแดงสุดยอดแต่ว่าทั้งหมดนี้รู้สึกมันจะขาดกาแฟสักถ้วยหนึ่งพี่เดือน ครับนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับพี่เดือนเดี๋ยวแบบว่าช่วยเสิร์ฟกาแฟสักถ้วยที่ร้านมีขายไหม
ที่ร้านเราไม่มีนะคะ ถ้าจะมีก็ตรงข้ามอบตสามกระทายเลยค่ะ
เอางั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมกินอาหารตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่อบตสามกระทายแล้วกันว่าแต่ที่ร้านรับจัดโต๊ะฝรั่งด้วยเหรอ
โต๊ะจีนค่ะ
โอ้ยโต๊ะจีนเหรอขอโทษนะขอบคุณมากเลยนะโอ้โหวันนี้นี่คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมาชิมนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยร้านอาหารเขาแนะนำมาไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมริมถนนเนี่ยนะกุยบุรีสามกระทายตรงนี้จะมีร้านกาแฟอยู่ขายดีไหม
ขายดีค่ะคืนทุนแล้วค่ะพี่
คืนทุนแล้วเหรอแล้วลูกค้าเป็นใครอ่ะแถวนี้
ค่ะ อ๋อมีทั้ง10 ล้อชาวบ้านชาวไร่แถวแถวเนี้ยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่อุดหนุนชาเย็นสักหนึ่งถ้วย
ได้ค่ะ
อร่อยเปล่า
อร่อยค่ะกินที่ไหนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ดีเลย ผ่านมาแถวกุยบุรีนะครับจอดรถข้างทางแวะชิมกาแฟน้องจุ๋มได้เลยนะร้านอยู่ไหนจ๊ะ
ค่ะอยู่ตรงข้ามกับอบตสามกระทายค่ะ
อ๋อเปิดกี่โมง
6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
วันนี้เราก็มีกระเช้านมตามมาเลยนะครับมอบให้ค้าง่ายขายคล่องด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร 0819803300 ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน พอแล้วครับพี่ <laughs> คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอุตส่าห์ให้มาแนวเกาหลีหลังๆนี่ออกเซิงดึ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 งนะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อใบเตยครับ
ชื่อใบเตยเขียนจดหมายมาอยากจะมาเที่ยวถนนคนเดินลำปาง
ใช่ครับ
วันนี้เราก็ทำตามคำขอนะฮะนอกจากนั้นยังให้พักโรงแรมเวียงละครแห่งนี้นะครับซึ่งเตรียมห้องพักไว้โอ้โหหรูๆให้กับน้องใบเตยนะฮะหนึ่งห้องเท่านั้นไม่พอครับเดี๋ยวมีจัดอาหารมื้อโตๆให้หนึ่งมื้อ
ครับ ใช่
โอ้โหหล่อทุกช็อตหล่อทุกช็อตตอนนี้ผมก็พาน้องใบเตยมาที่สวนอาหารตรงนี้เขาเรียกว่าลานน้ำตกในโรงแรมของเวียงละครเป็นไงบรรยากาศดีไหมข้างหลังเป็นน้ำตกนะแต่จะหาลาบไม่มีนะแถวนี้
ดีมากครับ
<laughs> มีแต่น้ำตกอย่างเดียววันนี้ผมจะให้คุณกินอาหารเต็มอิ่มก่อนมาดูดีกว่าว่าที่นี่เขาเตรียมอะไรให้รับประทานกันบ้างนะครับอันแรกเลยนี่เป็นไก่เมืองอบขมิ้นนะออเดิร์ฟเมืองนะครับมียำตำลึงมีแกงฮังเลนะครับมีซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนมียำเป็ดกรอบแล้วก็มีปลามะนาวโอ้โหพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ลุยกันเลยดีกว่ามา และแล้วความฝันก็เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถนนคนเดินจังหวัดลำปาง
ครับผม
คุณกล่าวว่าจะมาเดินธรรมดาซื้อของใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าถนนนี้ยิ่งดึกยิ่งสวยยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะฮะแต่เรามาตอนนี้เพราะว่าจะได้มาเดินย่อยก่อนแต่ต้องบอกว่าถนนเนี่ยได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นปี 2551 ด้วยนะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปลุย เจอแล้วนี่ไงสาวลำปางไม่มีผัว
เดี๋ยวต้อง
ขอขอบคุณนะครับเทศบาลเมืองนครลำปางนะครับแล้วก็สมาคมการท่องเที่ยวของลำปางด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำด้านหลังนี่ก็เห็นไหมครับเขาอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมเก่าๆเอาไว้แล้วคนที่เนี่ยใจดีมากนะฮะมาเดินเล่นเดินเที่ยวช่วยกันอุดหนุนของไทยกันหน่อยนะครับว่างๆอย่าลืมแวะมาแอวลำปางนะเจ้า กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน ร่วมสนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนธนาคารออมสินโทร1115 Quality Express 02 277 8000 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮน้ำส้มสายชูตรา QP ถุงขยะแชมเปี้ยนใช้สะดวกใส่สะอาดเก็บสบาย วันนี้นะครับต้องขอบคุณโรงแรมเวียงละครนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณประกรณ์สายันด้วยที่ให้เรานะครับมาถ่ายทำที่จังหวัดลำปางแห่งนี้ก็มีกระเช้านมตรามะลินะครับมอบแทนคำขอบคุณจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวด้วยนะครับ
ครับผม
Won't you join me for a drink?